สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวเต่าหลังเต่าใหญ่นะครับ เต่าเขาเรียกว่าเต่าเสร็นนะครับ เต่าเสร็น ซึ่งเต่าตัวนี้นะครับก็อยู่ใน ริมทางถนนเส้น 24 นะครับ 24 สาย สีคิ้ว อุบลราชธานีนะครับ หรือว่าโชคชัยเดชอุดมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีคนอื่นเคยมารีวิวหรือเปล่า แต่ผมวันนี้ผมก็ถือโอกาสผ่านมาตรงนี้ก็มาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับไม่ได้อยู่ที่เต่านะครับ ผมมา เหลือบมาเห็นสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนซึ่ง อยู่ข้างๆเต่านะครับ อยู่ข้างๆเต่านะครับ บริเวณทางเข้านะครับ ของเต่าหลังนี้นะครับ ก็จะเห็นสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆว่าทุเรียนนั้น เขาปลูกเมื่อไหร่นะครับ และทำไมมันโตขนาดนี้ครับ นี่ครับสวนทุเรียนนะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากสภาพต้นทุเรียนตอนนี้นะครับ ผมว่าไม่เกิน 3 ปีข้างหน้าก็คงได้เก็บลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ความสูงของต้นก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ เห็นจะได้นะครับ บางต้นนั้นก็เกือบๆจะ 4 เมตรด้วยซ้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าต้นสมบูรณ์สวยงามนะครับ ก็คิดว่า อีกไม่เกิน 3 ปีนะครับ ก็คงได้เก็บลูกนะครับ นี่นะครับ คือทุเรียนของสวนเต่านะครับ โอ้สวยงามนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็คงได้มาเก็บทุเรียน เต่าสุรินทร์นะครับ เต่าเสร็นนะครับ ทุเรียนสวยจริงๆนะครับนี่ ถ้า ดูสภาพแล้วนะครับ เหมือนจะปลูกใหม่ๆ แต่ทำไมมันโตเร็วขนาดนี้ นี่ครับทุเรียนโอ้โหนะครับ ต้นนี่ ถ้าสังเกตดูจากสายตานะครับ ก็คงจะปลูกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีนะครับ แต่ว่าหรือเขาเอาต้นใหญ่เอามาปลูกก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมผ่านมา น่าจะเป็นเมื่อปี2 ปีนี้นะครับ น่าจะเป็นปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ หรือว่าเขาเอาต้นใหญ่มาปลูกก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเราไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าต้นใหญ่มากครับ ดูต้นข้างในนู้นนะครับ โอ้โห เหมือนก็ ปีหน้าก็น่าจะมีลูกแล้วมั้งครับ โอ้สวยงามนะครับ นอกจากสวนทุเรียนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังจะมีกระท่อมหลวงปู่สวงอีก ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ ชาวสุรินทร์ศรีสะเกษตรงนี้นะครับ เป็นความศรัทธานะครับ ก็ทาง เต่าเสร็นก็ได้สร้าง เป็นกระท่อมหลวงปู่สวงเอาไว้ให้พี่น้องเข้ามาพักตรงนี้ได้ เคารพ นะครับ ได้เคารพสักการะขอพรกันนะครับ ก็จะเห็นมีว่าวนะครับ ก็น่าจะใช่แล้วครับ หลวงปู่สวงนะครับ นี่คือบริเวณเต่าเสร็นนะครับ ผ่านไปผ่านมาเส้น24ก็แวะมานะครับ ข้างในก็จะมีของที่ระลึก ของฝากนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ จุดเด่น สินค้าที่เด่นๆก็น่าจะเป็น กุนเชียงนะครับกุนเชียงสุรินทร์นะครับ ก็แวะมาซื้อ จับจ่ายซื้อได้นะครับ เป็นของฝากได้นะครับ
หมดใช่ไหมใครแต่ขวดใช่ไหม คิดว่าจะใคร